ความยากของ Gen 2 คือความคิดที่ไม่เหมือนกับ Gen เก่าครับ เพราะเนื่องจากว่า Gen เก่าเนี่ยเขารับแต่ OEM มาโดยตลอดครับ แต่พอมาเป็น Gen ใหม่เรามีการเสนอ มีการ create งาน แล้วก็ผลิตงานที่แปลกใหม่กว่า ตอบสนองลูกค้าได้มากขึ้น ผลิตงานที่มีความหลากหลายได้มากขึ้นกว่าเดิมครับ บิ๊กครับ คณพัฒน์ยอดรัก Managing Director NK Silver ครับ NK Silver ทำธุรกิจเกี่ยวกับผลิตเครื่องประดับครับ ทั้ง Silver แล้วก็ Gold ครับ เครื่องประดับของเรานะครับจำพวกจี้ต่างหูแหวนครับสร้อยข้อมือแล้วก็กำไลครับ เราผลิตสินค้าด้วยหินจากธรรมชาติเป็นหลักครับ เพราะหินธรรมชาติเนี่ยครับมีความหลากหลาย มีสีสันที่ธรรมชาติให้มา ดังนั้นเราถึงจะสร้างสรรค์สินค้าที่มีความแปลกใหม่ที่ไม่เหมือนคนอื่นได้ครับ เราเห็นภาพลักษณ์สินค้าจากรุ่นพ่อสู่รุ่นเรา มีความแตกต่างได้มากยิ่งขึ้นเลยครับ เพราะเรามุ่งเน้นไปทางด้านดีไซน์ เราเลยมีการ create มีการเสนอลูกค้าแบบไม่จำเจครับ Keep going ให้ธุรกิจของเรามีความยั่งยืนครับ พัฒนาสินค้าของเราให้ไปสู่แบรนด์ตลาดโลก และมีความเชื่อมั่นว่าลูกค้าเนี่ยทัชเราได้ว่าเรามีความน่าเชื่อถือ สามารถผลิตงานและตรงโจทย์เขาได้มากที่สุดครับ กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม ช่วยทางด้านการบริหารการจัดการภายในองค์กรครับ ให้เราเข้าไปอบรมเรียนรู้เพิ่มเติมในสิ่งที่เราไม่เคยเรียนรู้ ถือว่าเป็นประตูเปิดเส้นทางในการหาพันธมิตร ว่าเราสามารถจับมือกับใครได้บ้างในการทำธุรกิจร่วมกันครับ คุณภาพของสินค้าครับ เรามีคุณภาพสูงที่เราจะส่งมอบให้กับลูกค้าครับ 2. การตรงต่อเวลาครับ เราจะต้องมั่นใจว่าเราผลิตสินค้าให้ลูกค้าได้ตรงเวลา 3. ความซื่อสัตย์ครับ นี่คือสิ่งที่เป็นหลักของบริษัทเราครับ